ฮัลโหล ตอนนี้นะคะก็เปิด VLOG กันมาบ้างเนาะ เพราะว่าเราไม่ค่อยได้มี VLOG กันเท่าไหร่วันนี้ออกมางานข้างนอกนะคะ แถวสยาม ก็เลยจะมาถ่าย VLOG ให้ดูกันแบบสั้นๆ อาจจะไม่เยอะแต่กลัวคนแบบคิดถึงอะไรเงี้ย ก่อนมาเราก็ไลฟ์ Facebook ไปแล้วประมาณชั่วโมงหนึ่งนะคะ แล้วก็วันนี้จะไปงานลังโคมเนาะ ก็มีโอป้านะคะ เป็นคนขับรถให้วันนี้นางก็ว่างๆ ชิงชิง
สวัสดีครับ
นี่นะคะ รถก็จะติดติดเบอร์นี้นะ แต่ว่าวันนี้เราเผื่อเวลามาเยอะมาก เพราะว่างานเริ่มเย็นๆนู่นแน่ชีวิตคนในเมืองนะคะ แค่สามกิโล สามกิโลเท่านั้นค่ะเราก็ลงมาแล้วเราก็อยู่ที่สยาม แต่ว่าเดินออกมาจากสยามพารากอนแล้วนะคะ เราก็กำลังจะไปสยามวันเนาะก็คือตรงข้ามกันตรงนี้ นี่นะคะ EVEANDBOY สาขาสยามสแควร์วัน ชั้นล่างใต้ดิน วันนี้เราจะมางานแถวนี้แหละ ค่ะไม่ได้เจอนานมากสวัสดีผมสวัสดีผมสวัสดีผม
คนสวยประจำซอย
นี่เรามากิน เจอแจมแล้วนะคะ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยวจะบีบคอเป็ด บีบคอเป็ด
ทำไมร้ายอ่ะ ร้ายใส่น้องเป็ด
เอาวะ
ไฮสรัญญาซี
มาถึงนะ
แล้วดูข้างนอกนะคะ ใส่ย่อใส่ย่อใส่ย่ออ๋อเมามอยอยู่ ตอนนี้นะคะ ทุกคนก็กำลังเดินเข้างาน ชี้ผมสีใหม่ สวยมาก
VLOG เหรอ
ใช่ใช่
KaewVlog KaewVlog
<laughs> อืม เบื้องหลังนะคะ งานขายนะ อาชิตา อะไรนะ ตอนนี้ทุกคนรออะไรคะเนี่ย อันนี้ความฮอตนะ ตอนนี้นะคะเราก็แยกกับทุกคนแล้ว เพราะว่าทุกคนไปดูดปูดองกัน แต่ว่ามีฮอเป็นผู้ชายคนเดียวที่
ที่ถ้าถ้าไปก็คือนั่งกิน
จะไปก็คือมีพี่นุ่น มีน้องปอ มีเยอะอาชีพี่ไอไอตา พี่ออย แล้วใครอีกลิลลี่นะ ก็คือไปกันเยอะแต่ว่าฮอแบบเป็นผู้ชายคนเดียวนี่ก็เลยแบบนัดกันแล้วว่าจะกินซูชินะคะ
ยิงทั้งนั้น
ก็เลยเลือกที่จะไปกินซูชิดีกว่า ค่ะ นี่แว่นแว่นสี สวยทั้งนั้นเลย สีอะไรเดียวส่วนใหญ่คนซื้อสีอะไรคะ
ก็ต้องอยู่ที่เขาใส่สีอะไรขึ้น
สีม่วงสวย ขึ้นบนรถแล้วโอ้โหรถจอดจอดพารากอนเนาะแล้วก็กินที่สยาม Center Point of สยามซึ่งใช้เวลาสักพักหนึ่งในการเดินอ้วนมากแค่นี้ก็เหนื่อยแล้วนะคะแก้วคิดว่า VLOG มันไม่ยาวมากอาจจะไปรวมกับวันพรุ่งนี้วันมะรืนอะไรอย่างนี้เนาะ นี่นะคะก็คลิปใหม่เพิ่งลงไปนะแต่คือยังไม่ได้ตอบใครเลยถามว่าแบบคนคอมเมนต์ก็ค่อนข้างเยอะเนาะถามว่าโดนแบบคอมเมนต์ว่ามั่งไหมอะไรเงี้ยสำหรับใครที่ทำ YouTube อะไรอย่างงี้คือโดนนะเออไม่มีใครไม่โดนแต่ว่ามันต้องอยู่กับที่แบบเรารับมือมันได้ประมาณไหนอะไรเงี้ยถ้าเรารับมือมันไม่ได้เยอะอะไรอย่างงี้ก็ไม่ต้องสนใจไม่ต้องเปิดดูแต่ว่าจริงๆแล้วทำ YouTube แบบมันต้องอ่านคอมเมนต์อยู่แล้วอะเออซึ่งแก้วก็เจอแต่คือไม่ได้เจอเยอะเจอน้องๆอะไรเงี้ยแบบพี่แก้วพูดมากจังอะไรเงี้ยซึ่งเออโอเคเราก็พูดมากจริงเราก็ต้องยอมรับตรงนี้แต่ว่าถ้าด่าแบบไม่มีเหตุผลอะไรเงี้ยเราก็มองข้ามไปเนาะเนาะนี่ก็จะมาไล่ตอบให้หมดเนาะสำหรับปกติเวลาลงคลิปก็คือจะตอบประมาณแบบวันหนึ่งอะไรเงี้ยยี่สิบสี่ชั่วโมงก็พยายามไล่ตอบคอมเมนต์ที่แบบมาเม้นเรื่อยๆอะไรเงี้ยก็อย่าลืมไปดูกันนะอันนี้คลิปใหม่อันนี้คือเหอของจาก ไดโซแล้วก็ Eve and Boy แบรนด์ไทยเนาะก็ morning นะคะวันนี้ก็เป็นวันที่เราต้องไปงานอีกวันหนึ่งนะคะจริงๆก็คือห้าวันที่ผ่านมานี้คือแทบไม่ได้หยุดเลยนะก็ต้องขอบพระคุณโอป้าอีฉันนะคะที่นางรีดชุดให้ อย่างด่วนจีเราสามารถให้มันเรียบได้ไอชุดชีฟองแบบนี้ไม่ได้เก็บเลยคือตอนนี้ห้องคือรกมากแบบหาทางเดินแบบคุยๆทางเดินเอาชุดนี้ได้มาในราคาสองร้อยบาทนะคะจาก Union Mall ก็ใช้รองพื้น แอล เอ Girl นะคะที่เป็นสิ่งโปรดปรานมากก็มันจะตัดต่อออกมาเป็นยังไงเพราะว่า รู้สึกว่ามันจะสั้นๆเนาะไอที่ไปเที่ยวก็อาจจะรวมๆกันอะไรอย่างงี้ปะ แต่ดูอีกทีนะ เสร็จแล้วนะคะก็จะได้เป็นลุคแบบนี้นะคะซึ่งตอนนี้ก็เลยมาสิบนาทีแล้วเราควรออกได้แล้วเนาะ ถึงในงานแล้วคนก็เริ่มเยอะแต่ว่าไม่ได้เยอะมากเนาะ ความฟุ้งฟิ้ง
นั่นแหละ
กินอะไรคะ
เนี่ยหรอ กินนิดเดียวเองแบบกินแบบสวยๆกรุบๆเนาะแบบประมาณห้าอย่างนะ
ซอฟๆใสๆ
เป็นขนมแบบนั้นเลย ไม่กล้ากินเยอะกลัวอ้วน
ทำอะไรคะ
เติมสหอยู่
นี้เจอกันพรุ่งนี้ก็กลับแล้วถูกไหม
เยสกลับแล้วแต่เดี๋ยวกลับมาใหม่นะ
กลับแล้วเดี๋ยวกลับมาใหม่อีกแป๊บเดียว
แป๊บหนึ่ง ไม่ต้องคิดถึงกัน
นี่แซบแซบ
ไปแบบยังไม่ต้องยังไม่ทันคิดถึงก็กลับมาอีกแล้วครั้งนี้ <laughs>
กลับอีกแล้ว
เมื่อกี้อยากมาดูมากตอนที่บอกว่าปัดมาสคาร่า
เอ
ใช่เพราะว่าเขาปัดมาสคาร่ากันตั้งแต่เริ่ม
้ยเอ้ย ที่ดีไหมพี่
ใช่
ต้น
ฝน
ไหม
เลยเป็นไงคะสาวๆที่นี่สวยไหมคะ
หนูเลือกให้
ครับ
มีคุณกรณ์เนี่ยก็ได้มานะคะเจอกับสาวๆเพื่อมาดูความมั่นใจ เออเป็นไงคะสาวๆที่นี่ขนตาสวยไหมคะ
โอเค ครับผมผมยังไม่เคยไปงานไหนแล้วผู้หญิงสวยทุกคนขนาด
ใจค่ะเป็นงานที่แบบสบายใจสบายตา
โอเค
เอาห้าคนขึ้นมาก่อนนะคะอ่ะคนต่อไปค่ะคนที่สองค่ะ
แก้วห้ามยอมนะ ห้ามนะต้องสู้
ปื๊ด
เฮ้ยเฮ้ยยังไง
เดี๋ยวก็จะเล่นเกม
อ้าวเบอร์
ห้า
กัน
ห้านะคะเบอร์ห้าได้แก่คุณ
ลุ้นเป็นกำลังใจให้น้องแก้ว เดี๋ยวจะมาเล่นเกมกันนะคะกับ
เบอร์เก้านะคะคุณปริชา
เดี๋ยวลุ้นเดี๋ยวลุ้นเดี๋ยวลุ้น
ผมพยายามอยู่
เอาแล้วคนนี้ได้
จ้องตากับพี่ก็อตนะคะ
คุณส้มพิชานะคะ
ครับ
<laughs> น้องแก้วห้ามหลุดนะ
ห้าคนใครอยากเป็นคนแรกคะ
ไปหลังๆเลย ไปอยู่หลังๆเลย ลอกเขาก่อนลอกเขาก่อน
เดี๋ยวขอใกล้ๆนิดนึง
โอเค
เจโดเจโดใจสั่นว่ะ
อย่าลืมนะคะนั่งเลยนั่งนั่งหันหน้า
ตายแก้ว ห้ามนะสู้
หันหน้าเข้าหากันเดี๋ยวจะบอกกติกากันอีกทีนะคะสาวๆ
มือสั่นนะ
ห้ามเห็นฟันไม่ว่าจะกรณีใดๆก็ตาม ห้ามเห็นฟัน เราจะไม่ฟันเฉาะหน้าคุณก๊อตไม่ได้
ห้ามน้ำลายกระเด็นด้วย
เราจะต้อง
คือเรา คือเราจะจับเวลาหรือว่ายังไงครับว่าใครนานกว่ากัน
เราจะจับเวลาใครนานที่สุดคนนั้นจะชนะนะคะห้ามกระพริบ
อ๋อ โอเค
เอาเลยค่ะ
ตากระพริบตาแพ้เลยนะ ห้ามกระพริบตา
เออถึงไว้ถึงไว้อย่างนั้นแหละ
กระพริบตาห้ามเห็นฟันห้ามเอามือปิดปาก ห้ามเอามือปิดหน้าห้ามเอามือปิดปากห้ามมือปิดตานะคะ ถ้า
แก้วแก้วมองหูมองหู
จะหยุดทันทีนะคะ
มองหู
ใครที่ได้เวลาสูงที่สุดนะคะจะได้ของรางวัลไปพร้อมไหมคะ ไม่บอก ก่อนสิพร้อมไหมพร้อมนะคะ
ตายแล้ว พี่ก๊อตเอาจริงอ่ะ
พร้อมแล้ว สาม
แก้วสู้
หนึ่งจับเวลาค่ะ
ตะลึงไว้ตะลึงไว้ตะลึงไว้ สู้สู้แก้วสู้อ้าว ไม่รู้ตัว ไม่รู้ตัวแล้วว่ากระพริบตา
หกสิบห้าค่ะ
โอ้
ขอบคุณ
ตกรอบ
เก้าวิมานี้แล้วเนี่ย ก็เดินที่ไหนก็เป็นพรมแดงได้เลยอะใช่ไหม
เอ อ เดี๋ยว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  ยังคะ ยังเหรอ อุ๊ย
เขาเป็นของฉัน พวกเธออย่ามายุ่ง
นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่
เจอกันใหม่ที่ไหน
<laughs> เดี๋ยวมาอีก ตอนนี้นะคะ หลังจากที่เราไปเจอแบบว่าพี่แสนมาหรือว่าพ่อเดื่อพระเจ้าเสือใช่ปะเออ นั่นแหละไม่คิดว่าเขาจะมาใช่ไหมจากแบบเปื่อยๆเมื่อวานนี้เปื่อยวันนี้แบบคึกคืนเลย แล้วตอนนี้เราอยู่ที่ที่พักเก่าของเรานะคะมาจะมาช่วยเจมย้ายของคือเจมจะย้ายห้องแล้วเนาะเออนั่นแหละอาจจะไม่ได้ถ่ายอะไรเยอะเพราะว่าของเจเขาเยอะค่ะก่อนที่เราจะขนของเราก็ กินก่อน แต่ก็แบบ สงสารคนข้างๆ <laughs> สดมาอุ้ยยังน่ารัก
นี่ดิฉันเองไม่ต้องตกใจปักซี่
โอเคเรากินก่อนเนาะ ร้อนร้อนร้อน อื
มาปลุกเขาก่อน
ม อืมฟินอ่ะอืม
พี่เดี๋ยวบอกมาละกูสร้างทำแบบ
อืม อืมร้อน อืมร้อน
อืมอืมอืม
อืมอืมอืม เหมือนคนจะกะ อืม ของโปรดดิฉัน